สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเลขที่ คู่โชคดีที่สุดนะครับ มีอยู่แค่ 4 คู่เท่านั้น มีเลข 15 24 36 และ 78 และมาดูว่าแต่ละคู่มันดียังไงทำไมถึงดีที่สุด คู่ 15 จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ หน้าที่การงานจะเจริญเติบโต เงินเพิ่มพูน คู่ 24 เจอกัลยาณมิตรที่ดี จะเจอ คู่ค้าที่ดี คอยช่วยเหลือให้เราประสบความสำเร็จ คู่ 36 โชคดี ที่เราได้เจอช่องทางการเงินทำให้เราได้เงินแบบง่ายๆ และใครที่ต้องการในเรื่องความรักที่ดี มีคน คอย ดูแลคอยเอาใจใส่ เป็นสายเปย์ให้กับเราต้องใช้เลขคู่ 36 เลขคู่ 78 โชคดีที่ทำให้เราได้เงินก้อนใหญ่ ใครที่ ต้องการให้องค์กรเจริญเติบโต ต้องใช้เลขคู่ 78 มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์มีกัลยาณมิตรที่ดี จะทำการค้าระหว่างประเทศก็ได้ 4 คู่ที่กล่าวมาจำไว้ให้ดีนะครับ และเอาไปใช้กันนะครับ